สวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆได้อ่านกอไก่ถึงจอจานไปกับครูหยงแล้วใช่ไหมคะวันนี้ครูวิจะพาเด็กๆมาอ่านชอชิงถึงถอฐานนะคะเด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาค่ะ เด็กๆเปิดนะคะ เปิดเลยค่ะ เจอแล้วนี่ค่ะ ตัวแรกนะคะต่อจากจอจานนะคะชอชิงชอชิงใช้ตี มีเสียงฉิ่งฉับ เด็กร้องเพลงรับ เสียงฉิ่งฉับเอ่ยถัดไปนะคะ ต่อไปค่ะตัวอะไรคะชอช้างชอช้างงวงยาว งาขาวหูใหญ่ นำมาเลี้ยงไว้ ใช้ลากซุงเอ่ย ไปค่ะ ซอโซ่ ซอโซ่เส้นใหญ่ ใช้ล่ามสิ่งของ ใส่กุญแจคล้อง ของไม่หายเอ่ย ไปนะคะ เป็นชอเชอชอเชอต้นไม้ ปลูกไว้ร่มรื่น อากาศสดชื่น พื้นชุ่มฉ่ำเอ่ย ยอหญิง ยอหญิงเมตตา พูดจาอ่อนหวาน ใจบุญสุนทาน ช่วยงานเก่งเอ่ยเปิดถัดไปนะคะดอชะดาดอชะดาหน้ามองสีทองยอดแหลม คนสวมยิ้มแย้มงามชะแรมจริงเออต่อไปนะคะ ตอประตัก ตอประตักด้ามไม้ใช้ปักกระตุ้น วัวควายจอมวุ่น คุ้นกับประตักเอ่ยเปิดนะคะ ต่อไปค่ะถอฐานถอฐานตั้งไว้ ใช้วางสิ่งของ นำฐานมารอง วางของสูงเอ่ยวันนี้ถึงถอฐานนะคะเด็กๆค่ะเราอ่านกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆจำได้ไหมเดี๋ยวมาทบทวนค่ะตัวแรกชอชิงค่ะชอช้าง ซอโซ่ชอเชอ ยอหญิงดอชะดา ตอประตัก ฐอฐานนะคะเด็กๆเราอ่านชอฉิงถึงทอฐานเสร็จแล้วเราจะมาฝึกเขียนกันค่ะ ค่ะเด็กๆไปหยิบเล่มนี้มานะคะเราจะมาฝึกลากเส้นกันนะคะ หยิบแล้วเด็กๆเปิดนะคะเปิดหน้าที่สองขออนุญาตครับ หน้าที่สองหน้านี้นะคะ ที่มี รูปอะไรนะคะ ต้นคริสต์มาสมีรั้วแล้วก็มีบ้าน แล้วก็กล่องของขวัญค่ะอันนี้เดี๋ยวครูวิจะพาเด็กๆลากนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆทีนี้เรามาเริ่มลากเส้นนะคะ จะเป็นเส้นเฉียงเฉียงลงมานะคะเฉียงลงมาด้านนี้เราทำจากรั้วก่อนเด็กๆเห็นรั้วไหมคะจุดจากข้างบนค่ะลากเฉียงลงมา ลากที่ให้มันเป็นเส้นทึบนะคะเฮ้ยรั้วเสร็จหรือยังยังลากเสร็จก่อนนะคะ รั้ว ต่อไปเป็นต้นคริสต์มาสค่ะ ลากลงมาเลย เด็กๆค่อยๆลากนะคะ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะบ้านจุดจากข้างบนค่ะ ลากลงมาเลย ตัวไหนที่เป็นเส้นทึบแล้วเด็กๆไม่ต้องลากนะคะลากตามครูวิไปได้เลยค่ะ บ้านเราสวยแล้วเสร็จแล้วมากล่องของขวัญค่ะจุดแล้วก็ลากเฉียงลงมาเลย เด็กๆค่อยๆลากไปนะคะลูกไม่เสร็จพร้อมคุณครูไม่เป็นไรนะคะค่อยๆทำไป นะคะ รูปภาพเราลากเสร็จแล้วทีนี้มาดูบรรทัดข้างล่างเป็นภาพเฉียงเหมือนกันค่ะ เด็กๆจุดแล้วก็ลากนะคะ เก่งมากคุณครู เชื่อว่าเด็กๆทำได้นะคะ ลากพร้อมคุณครูไปเลย เหลืออีก2บรรทัดให้เด็กๆฝึกลากเส้นมานะคะถ้าไม่เสร็จวันนี้ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆทำไปนะคะเสร็จแล้วถ้าเด็กๆว่างก็ระบายสีมาให้ดูด้วยนะคะ